ไม่ทองเอกดี ทองเอกเคยโกรธใครไหมเนี่ยทองเอกดูดูหน้าดิ ไม่โกรธใครเลยนะ
ครับ
ทองเอกเคยโกรธใครไหม
ไม่ครับ
แล้วเบิร์ดมาเขียนหน้าอย่างเงี้ยชอบไหม
รับได้
รู้สึกรับได้ครับ
อ๋อรับได้เหรอเฮ้ยนายไปบอกเขางี้เขาก็รับได้เดี๋ยวนายนายไปไปพูดแบบเนี้ย นายชี้นำอ่ะ
จะแกล้งอะไรมันก็ได้เนี่ยพี่แกล้งได้ทุกอย่าง
แล้วชอบแกล้งเพื่อนไหม
คนอย่างนี้ไม่น่าแกล้งไม่สนุก
เหรอ
แกล้งไปก็เท่านั้นไม่มีอะไรตอบโต้
ไม่มีอะไรหรอกแล้วแกล้งทำไมอ่ะ
อยาก อยากให้มันมีชีวิตเหมือนเพื่อนครับ
อ๋อคือรักเพื่อนห่วงเพื่อนใช่ไหมหอมเพื่อนหน่อย หอมเพื่อนหน่อย หอมดีๆหอมดีๆให้เพื่อน อ๋อ ดีใจไหมเพื่อนจูบ ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจ
เย็ดเมียรุ่นพี่ใช่ไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดีใจอ่ะ ไม่ยิ้ม นี่นี่น่าดีใจใช่ไหมแล้วน่าเสียใจทำไงน่าเสียใจ เสียใจมาก
เสียใจหาม้าไม่เจอม้าไม่มี
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีม้าให้ขี่ไปไหนไม่ได้
อืมเออทำหน้าเสียใจแบบหามาไม่เจอเนี่ย
ไม่มีแรง ทำทำ